สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมี3กริยาช่วยพิเศษนะคะทำไมถึงเรียกว่าพิเศษนะคะที่พิเศษ เพราะว่ากริยาช่วย 3 ตัวนี้นะคะ ไม่เหมือนกริยาช่วย essere แล้วก็ avere นะคะ เนื่องจากว่า 3 ตัวนี้นะคะ เป็นกริยาช่วยที่มีความหมายในตัวเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยนะคะ อาจจะค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะคะ 3 กริยานี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องเคยใช้มาแล้วนะคะ 3 กริยานี้นะคะก็ได้แก่กริยา Dovere นะคะ Dovere นะคะก็คือกริยาของการจำเป็นต้องนะคะจำเป็นที่จะต้องทำนู่นทำนี่นะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้อยากทำก็ได้นะคะ แต่เราจำเป็นต้องทำนะคะ หรือเราจำเป็นหรือเราจำใจต้องทำนั่นเองนะคะ กริยาต่อมานะคะก็คือกริยา Potere นะคะ Potere นะคะ แปลว่าสามารถนะคะ ใช้บอกนะคะ เวลาที่เราบอกว่าเราสามารถทำนู่นทำนี่ได้นะคะ หรือแม้แต่ใช้ในการถามนะคะว่าเราสามารถทำนู่นทำนี่ได้ไหมนะคะ ต่อมากริยาที่ 3 นะคะก็คือกริยา Volere นะคะ Volere นะคะก็คือแปลว่าต้องการนะคะ ก็คือใช้เวลาที่เราอยากทำหรือไม่อยากทำอะไรนะคะ เปิ้ลจะยกตัวอย่างของ 3 กริยานี้ให้ฟังนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่า 3 กริยานี้ใช้แตกต่างกันยังไงนะคะ สมมุติในการทำกับข้าวนะคะ เปิ้ลอาจจะไม่ได้อยากทำนะคะ ดังนั้นกรณีนี้นะคะไม่อยากทำนะคะ เปิ้ลก็ใช้กริยา Volere ถูกไหมคะ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยเปิ้ลสามารถทำกับข้าวได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเปิ้ลทำได้นะคะ เปิ้ลก็ใช้กริยา Potere นะคะ แต่บางครั้งเนี่ยเปิ้ลก็จำเป็นต้องทำนะคะ ดังนั้นในการที่เราจำเป็นต้องทำเนี่ยนะคะ ก็ใช้กริยา Dovere นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นความแตกต่างนะคะ แต่ในวันนี้นะคะเปิ้ลไม่ได้มาแค่เพื่อที่จะอธิบายความแตกต่างของทั้ง 3 กริยานี้นะคะ แต่นะคะประเด็นก็คือว่าในการใช้ทั้ง 3 กริยานี้นะคะ ในเมื่อทั้ง 3 กริยานี้เป็นกริยาช่วยนะคะ เวลาใช้นะคะมีกฎอยู่ข้อนึงนะคะ ที่เปิ้ลอยากจะให้ทุกคนจำนะคะ และก็มันมีประโยชน์มากนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้กฎนี้นะคะ เชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างประโยคภาษาอิตาเลียนได้ถูกต้องแล้วก็ได้ดีขึ้นอีกเป็น 10 เท่าเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะสร้างประโยค แล้วเราใช้ทั้ง 3 กริยานี้ขึ้นต้นนะคะ กริยาที่ต่อจาก 3 กริยานี้นะคะ จะต้องเป็นกริยาในรูปของ infinito เท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เปิ้ลจะต้องไปแล้วนะคะ เปิ้ลก็จะบอกว่า Io devo นะคะ devo andare ถูกไหมคะ เห็นไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่บอกว่าเป็น devo ก็คือใช้กริยา dovere ถูกไหมคะ devo ตามด้วย infinitive form นะคะ devo andare นะคะ หรือนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเปิ้ลจะขอเข้าไปข้างในบ้านนะคะ เปิ้ลก็จะถามว่า posso เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยกริยา potere เห็นไหมคะ เปิ้ลก็ใช้ posso entrare นะคะ เห็นไหมคะว่า entrare เป็นกริยาในรูปแบบของ infinito ถูกไหมคะ posso entrare posso mangiare posso avere นะคะ devo andare dobbiamo andare devi uscire devi partire นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้กริยาเหล่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องตามด้วยกริยาในรูปของ infinitive form เท่านั้นนะคะ กริยาสุดท้ายนะคะก็คือกริยา volere นะคะ กริยานี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่รู้วิธีการผันนะคะ ก็จะรู้ว่าการผันก็จะเป็น io voglio tu vuoi lui lei vuole noi vogliamo นะคะ แต่นะคะประเด็นก็คือว่า เปิ้ลอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าการใช้ voglio นะคะ มันเป็นการไม่สุภาพนะคะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการบอกว่าคุณอยากจะทำอะไรอยากจะไปไหนหรือไม่อยากจะทำอะไรนะคะ เปิ้ลอยากจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้คำว่า voglio นะคะ เพราะว่าสำหรับชาวอิตาเลียนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้คำว่า voglio นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราใช้กับคนที่เราไม่ได้สนิทสนมด้วยนะคะ มันจะเหมือนเป็นการแบบตบหน้าค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการฉันต้องการฉันจะเอาให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็จะชาวอิตาเลียนเนี่ยก็จะถือเลยนะคะว่าเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นการยืนยัน confirm อะไรสักอย่างหนึ่งในกรณีนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ได้นะคะ ทีนี้นะคะทางออกก็คือในการที่จะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่า voglio นะคะ ก็ให้ใช้คำว่า vorrei แทนนะคะ vorrei นะคะ ให้ใช้คำคำนี้แทนนะคะ สมมุติว่าเราอยากไปดูหนังนะคะ แทนที่เราจะบอกว่า voglio andare al cinema นะคะ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า vorrei andare al cinema นะคะ หรือว่านะคะถ้าเกิดเราอยากสั่งกาแฟนะคะ ในความหมายเราจะบอกว่าอยากได้กาแฟคาปูชิโน่แก้วหนึ่งนะคะ แทนที่เราจะบอกว่า voglio นะคะ ก็ให้เราใช้ vorrei un cappuccino per favore นะคะ ให้ใช้คำว่า vorrei แทนนะคะ หรือนะคะเราสามารถใช้กริยา potere แทนก็ได้นะคะ posso avere เห็นไหมคะ เป็นกริยาในรูปของ infinito นะคะ posso avere Un cappuccino per favore นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการใช้งานของกริยาช่วยพิเศษทั้ง 3 กริยานี้นะคะ เขาพิเศษเนื่องจากว่าเขามีความหมายในตัวเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ในรูปแบบของ Presente Indicativo นะคะ เวลาที่เราขึ้นต้นประโยคด้วยทั้ง 3 กริยานี้นะคะ เราจะต้องต่อท้ายด้วยกริยาในรูปแบบของ infinito เสมอนะคะ หวังว่านะคะใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ หวังเหลือเกินนะคะว่าเราจะสามารถใช้กริยาทั้ง 3 กริยานี้นะคะ ได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Ciao ciao a presto.